ความเชื่อกับความงมงาย ถ้าหากจะมานั่งถก เพื่อจะหาว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ ก็เห็นทีจะช้าเกินไป สำหรับหลายๆคน ที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาใหญ่ ก็คือทุกขเวทนาเฉพาะตน เหตุผลหลายอย่างที่เป็นมติก็คือคนส่วนใหญ่นับถือกับเหตุผลเฉพาะตน หลายหลายผู้คนที่ประสบพบเจอ ก็ยากอธิบาย ดังนั้น ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ จะจำแนกผู้คนเอาไว้ และหลังความตาย